สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าก้าวไกล ยื่นแก้มาตรา สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สว ปัดแก้เกมโหวตนายก เสียงแข็งไม่ถอย หนึ่งหนึ่งสอง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา พรรคก้าวไกลนำโดยนายพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล นายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรค พร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกล เข้ายื่นร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง เพื่อยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร นายวันมูฮัมหมัดกล่าวว่า ตนนั้นได้รับหนังสือจากพรรคก้าวไกลเพื่อขอให้ยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง จากนี้จะให้เจ้าหน้าที่รัฐสภาตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของรายชื่อและเอกสารดังกล่าว สิ่งที่แก้ไขจะต้องไม่ขัดรัฐธรรมนูญ โดยจะดำเนินการให้เร็วที่สุด ส่วนการนัดประชุมร่วมรัฐสภา เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่สอง กำหนดไว้ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยวันนี้ตนได้ออกหนังสือเชิญสมาชิกรัฐสภามาประชุมแล้ว ด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนกล่าวว่า สสพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาได้เข้าชื่อกันตามรัฐธรรมนูญเพื่อยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมีสาระสำคัญเสนอให้ยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง ในบทเฉพาะกาลให้อำนาจวุฒิสภามีส่วนร่วม เลือกนายกรัฐมนตรีในการชั่วคราวซึ่งเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อคืนอำนาจการ เลือกนายกรัฐมนตรีให้กับประชาชนซึ่งก่อนหน้านี้เรียกกันว่าปิดสวิตช์สวสืบเนื่องจากการประชุมเมื่อวานคือ สิบสาม กรกฎาคมที่ปรากฏชัดเจนว่ามีสวจำนวนมากงดออกเสียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนและไม่มาประชุมอีก สี่สิบสาม คนโดยหลายคนแสดงออกชัดเจนว่าไม่ประสงค์ที่จะใช้สิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีความคืบหน้างานเข้าประธานกกตและพวกตูดแจ้งมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง หลังส่งศาลรัฐธรรมนูญฟันพิธาปมหุ้นไอทีวี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาที นายธนพลจิวจินดาในฐานะประชาชนเข้าพบพันตำรวจตรีประธานศรีหาพลสวสอบสวนสน.นางเลิ้งเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.พร้อมกับพวกกกต.
โดยกล่าวหาว่ากระทำผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สองห้าหกหนึ่ง มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต โดยรายละเอียดการแจ้งความระบุว่าตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อเมื่อ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกร้องเรียนเกี่ยวกับการถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ต่อมาเมื่อ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีความเห็นว่าสมาชิกภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ มีเหตุสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม และส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยต่อไป รายละเอียดปรากฏตามข่าวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ข่าวประชาสัมพันธ์เลขที่ข่าว สองหกเก้าทับสองห้าหกหก วันที่เผยแพร่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยตลอดระยะเวลาตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ปรากฏข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย คำสั่งศาลฎีกา คำพิพากษาศาลปกครอง ที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม สถานะลักษณะธุรกิจ รายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน และคลิปบันทึกภาพและเสียงการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน เผยแพร่ต่อสาธารณะเรื่อยมา ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งทราบถึงข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย คำสั่งศาลฎีกา คำพิพากษาศาลปกครอง เกี่ยวกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม สถานะลักษณะธุรกิจ รายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน และคลิปบันทึกภาพและเสียง การประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน ที่เผยแพร่ต่อสาธารณะทั้ง ห้า รายการเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ณ ขณะกระทำการพิจารณาความเห็นดังกล่าวข้างต้น ความคืบหน้าสื่อนอกแห่เสนอข่าว พิธาชวดนายกชี้สวที่เห็นชอบ อาจกลับลำครั้งหน้า สิบสาม กรกฎาคมสำนักข่าวต่างประเทศรายงานข่าวว่าหลังพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหลังผลโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันนี้ไปไม่ถึงเก้าอี้ผู้นำฝ่ายบริหารโดยได้รับความเห็นชอบ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียงและงดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียงโดยมีสวให้ความเห็นชอบเพียง สิบสาม เสียงเท่านั้น โดยสำนักข่าวรอยเตอร์คาดการณ์ว่ารัฐสภาน่าจะมีการประชุมในอาทิตย์หน้าและนายพิธาน่าจะได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ส่วนสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานข่าวว่าสวหลายคนคัดค้านพรรคก้าวไกลหลังมีนโยบายที่จะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งนี้นายพิธายังมีคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่ระหว่างการพิจารณาโดยเฉพาะการแก้ไขกฎหมายฉบับดังกล่าวอาจจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองทั้งนี้การที่นายพิธาไม่สามารถชนะเสียงโหวตดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ ทำให้เกิดสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนในประเทศไทยอีกด้วย ด้านสำนักข่าวการ์เดียนของอังกฤษรายงานว่ามีประชาชนออกมาแสดงความเห็น และชุมนุมเรียกร้องให้เคารพผลการเลือกตั้งโดยนักวิเคราะห์ทางการเมืองเปิดเผยว่าพรรคก้าวไกลน่าจะมีโอกาสยากมากที่จะชนะคะแนนโหวตนายกรอบสองและมีโอกาสที่สวซึ่งเห็นชอบนายพิธาจะถูกสวที่ไม่เห็นชอบโน้มน้าวใจไม่ให้โหวตรอบสองได้ สำหรับสำนักข่าวนิเคอิจากประเทศญี่ปุ่นชี้ว่านายพิธาไม่สามารถรวบรวมเสียงจากสองสภาได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง ซึ่งเป็นคะแนนเสียงที่จะชนะเป็นเสียงข้างมากได้ ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคาดว่าการลงคะแนนใหม่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ความคืบหน้าแจ้งความกกต.หลังส่งศาลรัฐธรรมนูญฟันพิธาปมหุ้นไอทีวี เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีที่สน.นางเลิ้ง สิบสาม กรกฎาคม นายธนพล จิวจินดา ในฐานะประชาชนเข้าพบกับพันตำรวจตรีประธานศรีหาพล สววงเล็บสอบสวน สน.นางเลิ้ง เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกกต.พร้อมกับพวกกกต.กล่าวหาว่า กระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่งหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต โดยละเอียดการแจ้งความระบุว่าตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อเมื่อ สิบเก้า มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก และนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกร้องเรียนเกี่ยวกับการถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี จำกัดวงเล็บมหาชน ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ต่อมาเมื่อ สิบสอง กรกฎาคม หกหก ปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีความเห็นว่าสมาชิกภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีเหตุสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม และให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยต่อไป รายละเอียดปรากฏตามข่าวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ข่าวประชาสัมพันธ์เลขที่ข่าว สองหกเก้า ทับ สองห้าหกหก วันที่เผยแพร่ สิบสอง กรกฎาคม หกหก โดยตลอดระยะเวลาตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกหก ได้ปรากฏข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย คำสั่งศาลฎีกา คำพิพากษาศาลปกครอง ที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม สถานะลักษณะธุรกิจ รายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน และคลิปบันทึกภาพและเสียงการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี ท สองห้าหกหก ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนเผยแพร่ต่อสาธารณะเรื่อยมา ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทราบถึงข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย คำสั่งศาลฎีกา คำพิพากษาศาลปกครองเกี่ยวกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม สถานะลักษณะธุรกิจ รายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน และคลิปบันทึกภาพและเสียงการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน เผยแพร่ต่อสาธารณะทั้ง ห้า รายการเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ณ ขณะกระทำการพิจารณาความเห็นดังกล่าวข้างต้น แต่กลับยังมีความเห็นว่าสมาชิกภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีเหตุสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม และให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยต่อไป การกระทำของคณะกรรมการการเลือกตั้งดังกล่าวนั้น จึงอาจเป็นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต จึงขอให้พนักงานสอบสวนแสวงหาข้อเท็จจริง รวบรวมพยานหลักฐาน และส่งให้คณะกรรมการปปช.ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ และหากพบว่า กระทำความผิดจริง ขอให้คณะกรรมการปปช.ดำเนินคดีกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง จนถึงที่สุด เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวน ได้รับคำแจ้งความไว้ตามระเบียบ ซึ่งสถานที่เกิดอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพ เหตุเกิดในท้องที่ของสน.ทุ่งสองห้อง จะได้ส่งเอกสารประกอบการร้องทุกข์กล่าวโทษไปยังสน.ทุ่งสองห้อง ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป